สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราก็มาพบกันกับครูนุ้ยนะคะ ในรายชั่วโมงวิชาวิทยาการคำนวณค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราเข้าสู่สัปดาห์ที่ 13 กันแล้วนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ข้อมูลส่วนตัวปลอดภัยไม่ละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้ในสัปดาห์นี้ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องความสำคัญของข้อมูลส่วนตัวและวิธี ปกป้องข้อมูลส่วนตัวค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
ช่วงนี้ผมเริ่มงอกละ ไหนเข้าโซเชียลลองไปถามเพื่อนๆดูหน่อย ฮะ แค่เข้าโซเชียลแป๊บเดียว มีสินค้าปิดผมขาวมาแนะนำเพียบเลย รู้ใจเราได้ไงเนี่ย โหจริงสิ วันก่อนฝันว่าถูกงูรัด คิดแล้วจักกะจี้ซื้อลอตเตอรี่มาหลายใบ ไหนไหนขอเช็คหน่อย เพิ่งเข้า Google อยู่ดีๆ มีลิงก์ตรวจหวยแนะนำมาอีก รู้ได้ไงเนี่ยว่าฉันจะเช็คหวย เฮ้ย ทั้งปี
ไม่แปลกใจบ้างหรอครับ ที่อยู่ๆสิ่งที่เรากำลังคิดกำลังสนใจ ก็มาปรากฏในโทรศัพท์มือถือของเรา โดยที่เรายังไม่ได้พิมพ์ค้นหาเหมือนรู้ใจ นั่นก็เป็นเพราะทุกวันนี้มีกระบวนการที่เรียกว่า Data Processing หรือการประมวลผลข้อมูล ที่ผู้ให้บริการต่างๆ รวบรวมจากพฤติกรรมการใช้งานอินเทอร์เน็ต เช่น ชอบสินค้าใด ชอบกิจกรรมประเภทไหน ชอบกีฬาอะไร ชอบอาหารชนิดไหน หรือข้อมูลส่วนตัวอื่นๆ ข้อมูลเหล่านี้จะถูกเก็บรวบรวมในฐานข้อมูล เพื่อที่ผู้ให้บริการสามารถให้บริการที่ตรงกับความต้องการของผู้ใช้แต่ละคนได้ อย่างไรก็ตาม ข้อมูลส่วนตัวบางอย่าง เช่น บัตรประชาชน หรือเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ ทะเบียนรถที่เราให้ไปเพื่อแลกกับการดูดวงออนไลน์ฟรี เข้าแอปเล่นเกม ทายอายุ ตัดต่อเปลี่ยนใบหน้าที่เล่นผ่านออนไลน์ หรือรูปถ่ายส่วนตัว ก็อาจจะถูกผู้ไม่หวังดีนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ผิดได้ เช่น นำไปก่ออาชญากรรมต่างๆ เช่น ปลอมแปลงตัวตน ลักพาตัว แบล็กเมล โทรศัพท์ข่มขู่ หรืออื่นๆ โดยเฉพาะข้อมูลที่เราโพสต์ลงบนสื่อโซเชียลที่เราเปิดเป็นสาธารณะ หรือ Public ทำให้ใครๆ ก็สามารถมองเห็นข้อมูลของเราได้ ดังนั้น ข้อมูลสำคัญควรตั้งให้เฉพาะเพื่อนเห็นได้เท่านั้น หรือ Friend Only ซึ่งจะทำให้เราควบคุมตัวตนของเราให้มีความเป็นส่วนตัวในโลกออนไลน์ได้ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้อมูลบัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์ หรือพาสปอร์ต ดังนั้นก่อนโพสต์ข้อมูลส่วนตัวบนโลกออนไลน์ จึงต้องระวังตกเป็นเหยื่อของผู้ไม่หวังดี ก่อนจบขอฝาก 4 เคล็ดลับดีๆ เอาไว้ใช้สำหรับปกป้องข้อมูลส่วนตัวนะครับ 1. ปกปิดหมายเลข IP ที่ใช้งานโดยอาศัยบริการ VPN 2. ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของเบราว์เซอร์ที่ใช้ และให้ปิดการทำงานของคุกกี้ 3. ใช้งานโหมดท่องเว็บไซต์แบบส่วนตัวด้วยระบบ Private Browsing และ 4. อย่าคลิกลิงก์ที่ไม่พึงประสงค์โดยตรง
ว้าวว้าวว้าวมีคนส่งลิงก์ดูดวงฟรีมาให้ ไม่กดไม่ได้แล้ว สงสัยวันนี้ฉันจะมีโชค
และ 5. แถมให้อย่าลืมแนะนำคนใกล้ตัวให้รู้จักวิธีการป้องกันด้วย เข้าใจตรงกันนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ชมคลิปวิดีโอกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูหวังว่าเด็กๆคงเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเข้าใจกันแล้วเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆเขียนวันเดือนปี พ.ศ. แล้วก็ตัวเลขให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเขียนคำว่าแบบฝึกหัดกึ่งกลางหน้ากระดาษ ขีดเส้นใต้2เส้นให้เรียบร้อย แล้วเขียนโจทย์นะคะ ข้อมูลส่วนตัวที่มีความสำคัญประกอบด้วยข้อมูลประเภทใดบ้าง โดยให้นักเรียนเขียนเป็นแผนภาพความคิดลงในสมุดหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า mind mapping นั่นเองนะคะ เมื่อเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ เพื่อเป็นผลต่อคะแนนให้กับเด็กๆได้คะแนนเยอะๆนะคะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยถ่ายรูปภาพให้ชัดเจน นำไปอัปโหลดลงใน อัลบั้มสัปดาห์ที่ 13 วิชาวิทยาการคำนวณครูนุ้ย สวัสดีค่ะ